คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณติ๊กมาพร้อมกับประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับคุณติ๊กครับที่ได้พบเจอกับเรื่องราวชวนหลอนช่วงที่บวชชีพราหมณ์ที่วัดแห่งหนึ่งเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสัก3ปีที่ผ่านมาคุณติ๊กมาพร้อมกับเรื่องครั้งแรกก็โดนซะแล้วมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่3กันเลยครับสวัสดีครับคุณติ๊ก
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณติ๊กตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ค่ะ แถวลาดปลาเค้าอะค่ะ
อยู่แถวลาดปลาเค้าคุณติ๊กกับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังไม่เคยเลยค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ปกติอาจจะฟังย้อนหลังอะค่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลาฟังสดเท่าไหร่จะเน้นฟังแห้งช่วงแบบเรานั่งทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับจะฟังสดฟังย้อนหลังได้หมดเลยยังไงขอบคุณมากๆที่ติดตามรับฟังรายการนะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครั้งแรกก็โดนซะแล้วนี่มาเป็นเพลงเลยนะผมจำได้มันมีเพลงลูกทุ่งเพลงนี้เลย <laughs>
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถูกป่ะถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสัก3ปีที่ผ่านมาชื่อของวัดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ค่ะถ้าพูดถึงก็ บอกพิกัดก็รู้ค่ะไม่ต้องพูดชื่อก็รู้กันเลยแหละ
งั้นเราก็ไม่ต้องบอกพิกัด
ค่ะ ใช่ค่ะจะไม่บอกพิกัดค่ะ
เอาเป็นว่า เป็นวัดที่หนึ่งก็แล้วกันต่างจังหวัดแหละ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะไปเจออะไรมาเรื่องนี้เชิญครับ
ค่ะ ค่ะก็อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงอะค่ะที่ เราอะได้พบเจอมาตอนที่เราบวชชีพราหมณ์ครั้งแรกนะคะ
ครับ
ค่ะก็ ตอนที่เราแต่ติ๊กต้องบอกก่อนว่าติ๊กอะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเซนส์นะคะ ใช่แต่เราจะไม่มีเซนส์แบบอันนี้ใช้วิจารณญาณเนาะแต่ละคนแต่เพราะว่าส่วนบุคคลนะคะเพราะว่าอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราก็ไม่
ครับ
อยากแบบ confirm ฟันธงว่าเรามี sense ขนาดนั้นนะคะแต่เรารู้สึกหรือว่าเรามองเห็นได้อะค่ะ
ครับ
ค่ะเราก็ แต่ว่าเราไม่ได้มองเห็นด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ยเนาะ งั้นเดี๋ยวเริ่มเรื่องกันเลยนะคะก็คือติ๊กอะด้วยความที่ติ๊กมี
ครับ
sense แล้วติ๊กก็เลยไม่กล้าที่จะไปบวชชีเพราะว่าเราอะมีเป้าหมายในชีวิตว่าวันหนึ่งอะเราต้องได้ไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะเราก็เลยตัดสินใจไปเพราะว่าตอนนั้นอะมีเพื่อนไปด้วยค่ะพอเราไปถึงเนี่ยเราก็ไป เข้าวัดแล้วเราก็ปฏิบัติไปบวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามขั้นตอนเลยของวัดอะค่ะ
ครับ
แล้วเราก็แบบไปเก็บของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะไปกวาดลานวัด ตอนที่ติ๊กไปกวาดลานวัดอะวัดเนี้ยจะมีรูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณนะคะ
อืม
ติ๊กก็เลยไปกราบขอท่านว่า หนูตั้งใจมาปฏิบัติธรรมหนูไม่อยากให้แบบ มีอะไรมารบกวนหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูขอแบบท่านช่วยปกป้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ด้วยความที่เราเป็นคนขี้กลัวด้วย
ครับ อืม
ค่ะและเราก็สบายใจไปเปลาะนึงแล้วพอตกกลางคืนนะคะ วันนั้นเนี่ยเราอ่ะไม่ได้ดูปฏิทินเลยว่า วันที่เราไปอ่ะตรงกับวันโกน
อืม
ใช่ซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นวันโกนเป็นวันเสาร์แล้วก็เป็นวันโกน
ครับ
แล้ววันถัดมาจะเป็นวันออกพรรษา
อื
ค่ะ
มเซตใหญ่เลยนะน่ะ <laughs> เออ
ใช่เรา ไม่ได้ดูปฏิทินเลยเราก็แบบ
เออเออ
เหมือนแจ็คพอตอะค่ะ
ครับ
ใช่เราไปเราไม่ได้ดู แล้วเราก็เลยแบบเราก็แล้ววันนั้นเนี่ยทางวัดอะเขามีจัดให้เหมือนกับคนที่ไปบวชไปนั่งสมาธิที่ป่าช้าค่ะ
อืมอืม
แต่เราอะไม่ได้ไปแต่มีคนไปเยอะมากอะค่ะจะเหลือคนที่วัดน้อยมาก
ครับ ครับ
ติ๊กก็เลยเห็นเงียบสงบแล้วติ๊กก็เลยไปนั่งสมาธิที่หน้าพระประธานนะคะซึ่งตรงนั้นน่ะไม่มีคนแล้วเพื่อนติ๊กน่ะก็ขอไปเดินจงกรมแทน
อืม อืม
ติ๊กก็นั่งไปเรื่อยๆอะค่ะแต่ว่าติ๊กเนี่ยตั้งสมาธิว่า ติ๊กจะนั่งสมาธิจนถึงประมาณ สามทุ่มครึ่ง
อืม
แล้วติ๊กอ่ะจะไปนอนแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตั้งจิตไว้ว่า สามทุ่มครึ่งเราจะนั่งสมาธิให้ถึง
ครับ
พอติ๊กนั่งไปอะค่ะแล้วติ๊กมารู้สึกตัวอีกทีอะคือประมาณ สามทุ่ม
อืม
เพราะว่าพอรู้สึกตัวปั๊บติ๊กแง้มตาดูที่นาฬิกาค่ะที่อยู่ตรงข้างหน้า
ครับ
จากประมาณเกือบ สามทุ่มแล้วติ๊กก็เลยแบบยังไม่ สามทุ่มครึ่งเราต้องทำให้ได้ติ๊กก็เลยหลับต่อเหมือนกับว่าหลับตาต่อไปอะค่ะแล้วก็ตั้งใจว่าเราจะตั้งสมาธิให้ได้
อืม ครับ
พอติ๊กหลับตาลงไปอะค่ะข้างๆติ๊กอาจจะเป็นเสาแล้วมีโต๊ะที่วางหนังสือพระอยู่อะค่ะ
อืม
คือติ๊กอะเป็นคนที่เห็นอยู่ข้างใน เห็นภาพเหมือนเห็นภาพข้างในอะค่ะเหมือนเราสแกนนะคะใช่แล้วติ๊กก็เห็นเป็นเหมือนขาแม่ชีอะค่ะ
ครับ อืม
ที่รู้ว่าเป็นขาแม่ชีเพราะว่าเราเห็นชายผ้าถุงสีขาวของท่านนะคะ
อืมอืมอืม
แต่ขาท่านอะขาวแล้วก็มีออร่าค่ะ
ครับ
ก้าวเข้ามายืนข้างๆตัวเรา
อืม
ข้างหน้าโต๊ะที่วางหนังสือพระ เราก็แบบ ตอนแรกเราก็ตกใจแต่เราก็อุ่นใจเราก็คิดว่าไม่เป็นไรเราอยู่หน้าพระ
ครับ
มาดีท่านต้องมาดีแน่ๆท่านเห็นว่าเราตั้งใจจะทำให้ถึง สามทุ่มครึ่ง
อืม
ติ๊กก็เลยตั้งสมาธิแล้วติ๊กก็หลับตาแล้วติ๊กมารู้สึกตัวอีกทีอะค่ะคือติ๊กเห็นว่าท่านอะถอยเท้าออกไป
อืม
จากตรงโต๊ะ จากหน้าโต๊ะหนังสือพระค่ะ
ครับ
ใช่เห็นท่านถอยเท้าออกไปแล้วติ๊กก็เลยลืมตาขึ้นมา
อืมอืม
ก็พอดีนาฬิกา สามทุ่มครึ่ง
ครับ
ใช่ติ๊กก็เลยแบบว่า ติ๊กก็เลยยกมือค่ะแล้วติ๊ก ก็บอกขอบคุณท่านนะคะว่าขอบคุณนะคะที่ช่วยให้ติ๊กทำได้อย่างที่ติ๊กตั้งใจไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะแล้วทีเนี้ยติ๊กก็ไป ทำ แปรงฟันล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามปกติแล้วติ๊กก็ไปเข้านอน
ครับ
ก่อนเข้านอนเราก็ ไหว้พระปกติเนาะแล้วเพราะด้วยความที่เรากลัวเราก็ขอเจ้าที่เจ้าทางไปทั่วเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เสร็จปั๊บเราก็นอนหลับไปไม่รู้สักกี่โมงค่ะแต่น่าจะดึกแล้วน่าประมาณเที่ยงคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ติ๊กฝันว่าในที่โรงนอนที่เราไปนอนเนี่ยค่ะคือติ๊กได้ที่นอนตรงกลางห้องพอดีเพราะว่าวันนั้นคนไปบวชค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
ติ๊กได้ที่นอนตรงกลางห้องแล้วติ๊กฝันว่าติ๊กออกจากตรงมุ้งของติ๊กไปที่มุ้งของมุมห้องมุ้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งมุ้งนั้นมีคนนอนอยู่แล้วคนที่นอนอยู่คือแขนขาเขาลีบหมดเลยอะค่ะ
ครับ
แบบลีบติดกระดูกเลยและทีเนี้ยติ๊กฝันว่าติ๊กก็ไม่ได้กลัวนะคะพอติ๊กไปที่ตรงมุ้งนั้นอะ
อืม
ในมือติ๊กอะมีพวงมาลัย แล้วติ๊กอะเอาไป แขวนให้ที่ฝ่าเท้าเขาอะค่ะ
ครับ
แล้วติ๊กก็บอกว่าหมดทุกข์หมดโศกแล้วนะคะ
อืม
ขอให้มีความสุข
ครับ
แล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนเด้งตัวขึ้นมายิ้มให้ติ๊กเนี้ยค่ะในฝันและทีนี้ติ๊กก็เลยตกใจตื่นพอตกใจตื่นขึ้นมาเราก็ด้วยความที่เราตกใจตื่นเราก็แบบ
อืม
เราก็ไม่ได้ทันแบบฟังอะไรอะค่ะ
อืม
ไม่ได้ยินแบบเราก็เลยแบบเสียอาการนิดนึงว่าโอ๊ยฝันอะไรก็ไม่รู้เลยอย่างเงี้ยน่ากลัว
ครับ ครับ
เราก็แบบเราก็ทำใจอยู่สักพักนึงแล้วระหว่างที่เราแบบ นอนแบบให้หลับอย่างเงี้ยค่ะติ๊กอะได้ยินเสียงวีด
อืม อืม
ด้วยเราไม่อยากให้คิดเยอะอะค่ะเราก็เลยคิดว่าอ๋อเสียงนก
ครับ
เสียงก่อสร้างหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยแบบ ไม่ใช่หรอกตอนแรกเราก็แต่ติ๊กอะไม่ได้คิดเลยนะคะว่าเสียงวีดเนี่ยจะคือเสียงอะไร
อืม
ติ๊กคิดว่าเป็นเสียงนกกลางคืนอย่างเดียวเลย
ครับ
ใช่แต่มันเหมือนคล้ายๆเสียงแบบลมที่ผ่านรูเล็กๆอะค่ะ
อืม
ใช่
อืม
มันจะเป็นเสียงลมที่ผ่านรูเล็กๆทั้งๆมันไม่ได้มีลมข้างนอกฝนก็ไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ติ๊กก็เลยไม่เป็นไรเรานอนต่อแล้วติ๊กก็หลับไปอีกทีนึงใช่ไหมคะระหว่างที่หลับไปเนี้ยค่ะก็ฝั
อืม
นว่ามีผู้หญิง มาบอกให้เราไปช่วยทำอันนี้ให้หน่อย
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็ฝันว่ามีผู้ชายมาบอกให้เราไปทำอันนี้ให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
คือฝันแล้วเราอ่ะตื่นอย่างเงี้ยมาประมาณ
ครับ
4-5 รอบอะค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเหมือนขอมาเยอะมากแล้วเราก็เลยแบบ ไม่รู้ว่า เราจำไม่ได้เลยว่าใครขอให้เราช่วยทำอะไรบ้างใช่แต่ระหว่างที่ติ๊กตื่นขึ้นมาทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะติ๊กก็จะได้ยินเสียงวีดอันเนี้ยตลอดเวลา
ครับ อืม
จนครั้งสุดท้ายที่ติ๊กฝันแล้วติ๊กตื่นขึ้นมาแล้วติ๊กรู้แล้วว่า คนที่เขามาเข้าฝันน่ะเขามาขอให้เราช่วยอะไรสักอย่างแน่นอนเลย
อืมอืม
ติ๊กก็เลยยกมือขึ้นนะคะยกมือขึ้นแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะที่ทำวัดเช้า
ครับ
นั่งสมาธิแล้วก็ตักบาตรเสร็จอะค่ะจะแผ่บุญส่วนกุศลไปให้ แล้วติ๊กอ่ะก็เลยเอะใจเสียงวีดเพราะว่าทุก ขณะที่ติ๊กตั้งจิตอยู่เสียงวีดเขาก็ยังวีดอยู่เรื่อยๆค่ะ
อืมอืมอืม
วีดถี่ๆวีดถี่ๆไปอย่างเงี้ยแล้วติ๊กก็เลยเอะใจขึ้นมาว่า
ครับ
มันเหมือนเสียงตอนที่ติ๊กเคยดูคลิปที่พี่แจ็คไปบ้านหลังนึงอะค่ะแล้วได้ยินเสียงวีดอะค่ะ
อืม อืม อ่าอ่า
ที่มีเปรตนะคะ
ครับ
ใช่ติ๊กก็คิดอันนั้นขึ้นมาได้แบบ
โอ้นานแล้วดิ
ใช่
อ่า
คือเสียง นั้นแน่ๆเลย
ครับ
ก็เป็นเสียงคุณเปรตแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยติ๊กก็คิดในใจแล้วติ๊กก็เลยแบบ ติ๊กก็เลยตั้งจิตแล้วติ๊กบอกเลยว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
คุณเปรต
คุณเปรต
โอ้ย จ้า <laughs> เออเออ
คือเรียกเปรตแล้ว
เออเออเออ ดูไม่เพราะดูมันห้วนไป
<laughs> ดูไม่มันห้วนไปค่ะก็เลยแบบ
เออ เออเออ เรียกคุณเปรต
เรียกคุณเปรตดีกว่าค่ะใช่
เออเออ
ก็เลยตอนที่ได้ยินเสียงคุณเปรตอะค่ะก็เลยเราก็เลยเอะใจแล้วว่า
เออ
เนี่ยคือเสียงของคุณเปรตแน่นอนเลย
ครับ
เราก็รู้แล้วเราก็เลย
อืม
บอกว่า คนที่ร้องอยู่ข้างนอกเหมือนกัน
อืม
เราอะจะทำบุญไปให้นะ
อืม
หยุดร้องได้แล้ว
ครับ
รู้แล้ว
อืม
ค่ะติ๊กก็บอกอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือติ๊กอะก็นอนไม่หลับอีกเลยค่ะ
ครับ
จนแบบ ถึงช่วงตื่นขึ้นมาทำวัดเช้า
อืม
แล้วตอนที่ติ๊กอะบอกว่าหยุดร้องได้แล้วค่ะเสียงคุณเปรตอะก็ค่อยๆเหมือนกับว่าค่อยๆแบบ
อืม
ห่างขึ้นแล้วก็หายไปติ๊กก็เลยโอเคเขารับรู้แล้ว
อ่า อ่า อืม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งติ๊กก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเฉพาะเจาะจงที่ติ๊กติ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพอตอนเช้าอ่ะที่ติ๊กไปใส่บาตรอะค่ะแล้วติ๊กก็ไปกรวดน้ำให้อ่ะติ๊กก็ลองไปถามแบบ
อืม ครับ
คือเพื่อนเพื่อนอ่ะไม่รู้อยู่แล้วแหละเพราะเพื่อนเพื่อนเพื่อนนอนอยู่ข้างเราแต่จะมีพี่ที่เขาคอยช่วยเหลือเราอะค่ะที่เราไปบวชเพราะเราไปบวชครั้งแรก
อืม ครับ
ติ๊กก็ถามว่าพี่คะเมื่อคืนพี่ได้ยินเสียงวีดวีดไหมคะ
อ่า
เขาก็เลยบอกว่าวีดวีดยังไงอะน้อง ก็มันเป็นเสียงวีดวีดเหมือนลมผ่านรูเล็กๆอะค่ะพี่
อืม
เขาก็บอกว่าไม่นะพี่อะลุกไปเข้าห้องน้ำกลางคืนตอนดึกพี่ก็ไม่ได้ยินอะไรเลยนะเงียบมากเพราะว่าไม่ค่อยมีคน
ครับ อืม ครับ
ติ๊กก็เลยบอกว่าอ๋อค่ะใช่ละค่ะหนูว่ามันคงใช่
อืม
ใช่หนูก็เลยแบบติ๊กก็เลยแบบโอเค ก็ดีที่เขามาให้เราช่วยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็เลยได้ทำบุญให้ทุกท่านไป
ครับ อืม อืม
เรียบร้อยค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยบ่ายวันนั้นนะคะบ่ายวันอาทิตย์ที่บ่ายวันอาทิตย์ที่เป็นวันออกพรรษาค่ะติ๊กก็ออกบวช
ครับ
ติ๊กออกบวชแล้วติ๊กก็กลับบ้านมาตามปกติ
อืม
ค่ะก็ วันนั้นวันที่คืนวันอาทิตย์เนี้ยค่ะคือเราก็มาอยู่บ้านเราตามปกติเนาะแต่ว่าพอเช้าวันจันทร์นะคะ
อืม
พี่ข้างบ้าน มาบอก คุณแม่ว่า
อืม
เมื่อคืนพ่อผมเสีย
อืม
แล้วทีนี้แม่ก็เลยแล้วทีนี้คือว่าคุณพ่อของพี่ข้างบ้านนะคะเขาเป็นอัมพาตมาเป็นระยะเวลานานแล้ว
อืม ครับ
ซึ่งมันสอดคล้องกันกับที่และติ๊กอ่ะก็เลยเอะใจว่า จะใช่คนที่ติ๊กฝันถึงหรือเปล่าที่ติ๊กไปเอาพวงมาลัยคล้องขา
อืมอืม อืม
ของเขาอะค่ะ
อืม
ใช่ติ๊กก็เลยเล่าอันนี้ให้แม่ฟังว่า ติ๊กฝันแบบนี้ว่าไปคล้องขาเขาแบบนี้ลักษณะ
อืม
คนคนนี้ คือแขนขาลีบหนังติดกระดูกเลยมีกระตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขาว
อืม อืมอืม
หน้าตาแบบนี้แบบนี้ผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าติ๊กเห็นชัดมาก
ครับ ครับ
แล้วพอแม่ไปเล่าที่ข้างบ้านฟังพี่ข้างบ้านบอกว่า พี่
เอาตรงหมด
รู้จักพ่อผมได้ไงทั้งที่ไม่เคยเจอกัน
เอาตรงหมดเลยเหรอ
พอพ่อผมมาอยู่อีกหลังหนึ่ง
อ๋อ
ตรงหมดเลยค่ะแม้แต่ตำแหน่งของกระ
อืมอืม อืม
ใช่ตรงหมดเลยซึ่งเขาก็แปลกใจว่าพี่รู้ได้ยังไง
อืม
ก็เลยบอกว่าลูกสาวไปบวชชีพราหมณ์แล้วฝันแบบนี้
ครับ
เขาก็เลยบอกว่า เขาก็แปลกใจอะค่ะเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่มันเหมือนมันเป๊ะกันเป๊ะมากเลยอย่างเงี้ยค่ะที่ว่า
อืมอืม
เราไปบวชแล้วมันถัดมาคือพ่อเสียพ่อพี่เขาเสียอย่างเงี้ยซึ่งลักษณะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบ
อืม อืมอืม ครับ
มันก็น่าเหลือเชื่อค่ะแต่มันก็
อืมอืม
เป็นจังหวะที่แบบ
อืม
เป็นจังหวะ โป๊ะเชะกันเลยอะค่ะอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมอืมเข้าใจคือจะบอกว่ามันเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อมันก็
ค่ะ
เหลือเชื่อแหละแต่เรื่องพวกเนี้ยมันไม่มีอะไรมาวัดครับว่ามันจะเหลือเชื่อหรือไม่เหลือเชื่อมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของ คุณติ๊กอะเกริ่นมาตั้งแต่แรกแล้วว่าตัวเองอะมีเซนส์นะครับแล้วก็ได้ไปบวช ไปทำบุญใหญ่ในช่วงเทศกาลวัน จะออกพรรษาพอดีแล้วก็เป็นวันโกนวันพระวันออกพรรษา
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาเหล่านี้ก็อาจจะมารับรู้หรืออาจจะมาทำให้ตัวของคุณติ๊กเนี่ยรับรู้เพียงแค่คนเดียว เห็นคนเดียวคือตั้งจิตตั้งใจมาเลยว่าเนี่ยถ้าฉัน
ใช่
ส่งสัญญาณมาถึงคนเนี้ยคนเนี้ยเขาอาจจะรับรู้หรือว่ามองเห็นพวกเขาเหล่านี้ได้ก็จะมีการสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำทำบุญไปให้ เขาอาจจะได้รับคือเขาคงมีเซนส์เหมือนกันแหละว่าอ๋อคนนี้มองเห็นเขานะเหมือนกันครับกับเคสที่คุณติ๊กเล่ามา
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อของท่านเนี้ยเป็นใครก็ไม่รู้เราไม่รู้จักเราไม่เคยเห็นมาก่อน แต่เหมือนกับว่าพอเหมือนจิตของเขาอ่ะกำลังจะไป
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็สื่อได้ว่า ถ้าเขาสื่อมาทางตัวของคุณติ๊กได้เนี่ยเขาน่าจะได้บุญจาก การอุทิศบุญส่วนกุศลจากคุณติ๊ก แล้วก็อาจจะรับรู้ว่าถ้าเขา มาเข้าฝันมาบอกคุณติ๊กแล้วเรื่องเนี้ย มันจะไปถึงลูกหลานเขาเขาอาจจะรู้ได้ว่าอ๋อทางครอบครัวของคุณติ๊กกับเขาเนี่ยรู้จักกันอันนี้ผมคิดเองนะ
ค่ะ
คือมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน่โยงถึงกันอยู่อ่ะมันไม่มีเรื่องบังเอิญ
ใช มันมีความเชื่อมโยงกันนะคะใช่ติ๊กก็เลยแบบเหมือนว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ
อื มอืม ครับ
มันดันมาเชื่อมโยงกันในระยะเวลาที่ใกล้กันนะคะ
อืม ครับ
แต่อันเนี้ยในกรณีของคุณเปรตอะค่ะติ๊กก็ไม่รู้แต่ว่า
อืม อืม
อันเนี้ยที่อันเนี้ย ก็ลองคาดเดากันเองอะค่ะคือตอนที่ติ๊กอะไปรอเพื่อนที่หน้าห้องน้ำอะค่ะ
ครับ อืม
วันนั้นอะมันก็แบบอากาศดีไงคะแล้วแบบทั้งท้องฟ้าก็โปร่งติ๊กอะเงยหน้ามองท้องฟ้าดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็มีเราอยู่คนเดียวตรงนั้นนะคะ
ครับ อืม
ติ๊กก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาคงเห็นเราตรงนั้นแหละมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบมาสื่อถึงเราอะไรอย่างเงี้ย่คนเดียว
อืมอืม ใช เออเพราะเขารู้ไงว่าเราเห็นเขาเราก็รู้ว่าตัวเองอะมีเซนส์ในการเห็นพวกเขาเหล่านี้เหมือนกันต่างคนต่างมีเซนส์ถึงกันและกันผมว่ามันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกแต่
ใช่ ใช่
คุณติ๊ก เรียกคุณเปรตเนี่ยผม <laughs> เออก็เข้าใจได้ว่าคือไม่อยากเรียกเขาห้วนๆว่าเปรตมันจะดูห้วนไปเดี๋ยวเขารู้ว่า
ใช่ มันดูฟ้วนไป
เออเดี๋ยวเขารู้ว่าโหเรียกเขาห้วนๆอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ชอบ
ค่ะเดี๋ยวเขาจะไม่ชอบอะค่ะแล้วเราก็
อืม แต่คุณ อืม
มาออกอากาศก็ไม่กล้าพูดเปรตอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเรียกคุณเปรตดีกว่า
ครับ อ่า นี่จะเรียกเปรตเป็นน้อนไม่ได้นะน้อนเปรตอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใช่ ไม่ได้ค่ะ
<laughs> นะเดี๋ยวนี้อะไร
ใส่คุณให้เขาดีกว่าใช่
คนเดี๋ยวนี้คนเจออะไรเรียกน้อนหมดน้อนนู่นน้อนนี่น้อนนั่นอะไร เออเอ้าก็ถือว่าเป็นการไปทำบุญครั้งแรกก็โดนซะแล้วแล้วหลังจากนั้นมีครั้งสองสามสี่ห้าต่อมาไหมครับในการไปบวชชีพราหมณ์หรือว่าไปทำบุญไปนุ่งขาวห่มขาวแบบเนี้ย
ค่ะ อ๋อครั้งที่สองอะค่ะไม
อืมอืม่
เจออะไรค่ะ
อืม
เหมือนเราแบบจิตเรามันนิ่งแล้ว <laughs> เหมือนเราแข็งแกร่งขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเบี้ยบ้ายรายทางที่เคยเจอเนี่ยก็เยอะค่ะ
เออ ครับ อืมอืม อืมโอเคหมายถึงว่าก็มีการไปทำบุญอย่างเงี้ยเรื่อย
ใช่ ค่ะ
ๆใช่ไหมคือการไปบวชชีพราหมณ์คือการไปอยู่วัดนุ่งชุดขาวแบบเนี้ยทำเรื่อยๆถูกไหม
ก็พักจริงๆอะ ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าตอนช่วงก่อนหน้านี้คือติดโควิดก็เหมือนเราไม่ได้ติดนะ
อ่า อ่า อ่า
<laughs> คือเป็นช่วงแบบโควิดอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่กล้าไปจริงๆก็จะไปอยู่อะค่ะแต่ว่ายัง
อืมอืม ครับ อืมโอเคไม่มีอะไรผมจะบอกว่าอนุโมทนาสาธุแค่นั้นเอง
ค่ะค่ะ
อ่า นะฮะ
ยินดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่แจ็คนะคะที่
โอเค ขอบคุณ ครับ
ให้โอกาสได้มาเล่าอะค่ะ
อืม เช่นเดียวกัน
คือเป็นแบบตั้งใจมากในชีวิตเลยว่า
ครับ
ชีวิตหนึ่งจะต้องได้มาคุยกับพี่แจ็คได้มาเล่าในรายการจริงๆเป็นเป้าหมายหนึ่งในชีวิตที่สำคัญเลย
โอ้โห อ๋อ โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะคือที่เพื่อนๆที่ออฟฟิศก็เนี่ยพากันตั้งตารอฟังอยู่อะค่ะแล้วก็หลานก็อยู่หลานก็ฟังด้วยใช่ เพราะว่าแบบบอกว่าสำคัญมากเป็นแมตช์สำคัญที่สุดในชีวิตเลย
เฮ้ยอืม
ใช่ค่ะ
ผมไม่เคยเจอใครที่ตั้งเป้าหมายชีวิตไว้สักครั้งหนึ่งถึงขนาดนี้เลยนะโอ้ขอบคุณมากๆคุณติ๊ก เฮ้ยจริงๆขอบคุณจริงๆกับการที่
ค่ะ
แค่โทรมาเล่าเรื่องผี กับ นักจัดรายการคนหนึ่งกับดีเจคนหนึ่ง ใช้คำว่าตั้งเป้าในชีวิตไว้ โอ้ขอบคุณนะขอบคุณจริงๆคุณติ๊ก
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
ผมไม่รู้จะขอบคุณยังไง
ยินดีค่ะแบบตื่นเต้นมาก ค่ะคือแบบว่าเราแบบครั้งหนึ่งใช่ค่ะต้องมาให้ได้
นะครับ อืม แต่ก็ทำได้ดีคุณติ๊กขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android